เด้อ สามพ่อลาบไก่ อดสาอดสามายามนาห้านกับไอ้ผู้ให้สาม เมื่อบ้านพ่อผู้ดีเด้อ <laughs> ไอ้ผู้ดีอยู่เฮือนผู้เด้อ อันนี้ผู้ให้ซื้อดอกเนี่ยหน้าเวทีเนี่ย แมนบอ ผู้ใดอยากเมื่อน้ำก็ขึ้นรถน้ำรถ <laughs> กันบอลมีเจ้าของเด้ กันมีเจ้าของเลยอย่าขึ้นได้เจ้าของคนสิน้ำไปเด้ ขอให้มีความสุขมากๆครับวันนี้ครับ งานปิดทองหลวงพ่อปาไลไลครับ แล้วก็รอยพระพุทธบาทจำลองครับณวัดใหญ่บ้านบ่ออำเภอเมืองสมุทรสาครวันนี้วันแรกครับวันที่2กุมภาพันธ์ครับ วันที่2เดือน2พุทธศักราช2566ครับ ตั้งไปเด้อ66 32 66เลขหางามเลย ผู้ใดมักนั่นนี่ก็ใส่เอารถเด้อครับเด้อ แต่เบิ่งจะมือสักวัน ครับวันนี้เป็นวันแรกครับวันพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกครับ เพื่อนทหารต่างค่ายต่างเหล่ากันครับพรุ่งนี้ครับบ่าววีครับ ผู้เบาทหารอากาศสิมะยามไปเบิ่งแอลผู้เบา เบิ่งแอลผู้เบาทหารอากาศได้มืออื่นสิซ้ำใด ผู้ซ้ำทหารบกดอก ผมเบิ่งหลายรอบแล้ว บาวี่มืออื่นครับผู้บาวี่แห้งบ่ติงเลยบาวี่นั่นนะ ยืนโจโลเลยมึงมีแอลเลยบาวี่นั่นตอนกินเตาหายนั่นนะ อันนี้บัดดี้เพื่อนผม <laughs> เกิดปีเดียวกัน นะครับเกิดพ.ศ. 2528ครับปีเดียวกันกับบาวี นับเอาเองนะครับอายุเท่าไหร่ <laughs> เป็นทหารก็ใกล้เคียงกัน <laughs> แต่อยู่คนละเราครับเราอยู่ทหารอากาศ เราได้ขาวในยังน้อยครับมนแค้นอยู่ทหารบกได้ดำจังน้อยครับ ทหารบกอายุพื้นเนาะหม่นเป็นหม่น ขอให้มีความสุขมากๆครับ แก้วตาขาร็อก เป็นเพลงที่โด่งดังมากๆครับ พี่ฟางนครินทร์เข็มศักดิ์ นะครับ เป็นเจ้าของเพลงนะครับผมมีโอกาสได้ cover นะครับ ได้นำเพลงของพี่ฟางมาร้อง ให้กับพี่น้องแฟนเพลงได้ฟังนะครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงด้วยนะครับ ขอบคุณแฟนๆพี่ฟางด้วยนะครับ เสียงด้วยนะครับ เจ้าทิ้งพี่ไปไม่ลาสักคำ ทิ้งพี่จากตัวดำไปทำงานเมืองบางกอก เมื่อคนทางนี้ ไปฟังดนตรีเพลงล็อก เพลงลูกทุ่งมันก็ลอกจะบอกว่าเธ สิ้นดี แววแววเข้ามาว่าเจ้า ตัวใหม่ แสงสีและสิ่งวิไล เจ้าไปเที่ยวแทบทุกที่ ต้องมาเข้ามา งานการก็ลา ที่ ไปลงลง เพลงรัก ใจ ยืนกรีดร้อง ที่หน้าเวทีวงรักหน้าตาดี แบบนี้ที่เธอคลั่งไคล้ ฟังคำที่นา ที่เตือนแก้วตาจากใจ หารักอันตราย ส่วนใหญ่แฟนหลายคน อันนี้วงลูกทุ่งลูกทุ่ง บ้านเถิดนาท้องนายังคอย คนแม่น้ำตาละคอย รอคอยด้วยความอดทน พี่เป็นชาวนา จะขอตั้งตาฝึกฝน หัดร้องเพลงร้องด้วยคน เพื่อน้ำมนต์จะหวน กลับมา ลุกไม่ขึ้นแล้วครับ เราไม่ใช่วงร็อกนะครับ เราเป็นวงลูกทุ่งครับ หน้าตาเราก็ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ แรงครับ แรงมาก ไปยืนกรีดร้องไปเฝ้ามองที่หน้าเวทีวงล็อกหน้าตาดีๆแบบนี้ที่เธอคลั่งไคล้ ฟังคำพี่นา ที่เตือนแก้วตาจากไกล หมดหารักอันตรายส่วนใหญ่มีแฟนยัง ยังบ่ ยังบ่ กลับบ้านเถิดนาท้องนายังคอย ของแม่น้ำตาละห้อย รอคอยด้วยความมองมน พี่เป็นชาวนา จะขอตั้งตาฝึกฝน หัดร้องเพลงร้องด้วยคน เพื่อน้ำมนต์จะหวน กลับมา โอ้ยเห็นบ่ล่ะ ฟังเพลงสตริงเพลงเดียวเนี่ยผู้บ่าวหน้าฮ้านก็ขอมาล่ำเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันก็ถือปากก็น้อยเลย